พลังงานสะอาดบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งใช้ได้ไม่มีวันหมดสิ้น ทดแทนพลังงานฟอสซิลลดการขาดดุลการซื้อจากต่างประเทศ ลมเกิดจากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์มาบนพื้นโลก แต่ละตำแหน่งได้รับปริมาณความร้อนไม่เท่ากัน ความกดอากาศและอุณหภูมิแตกต่าง บริเวณอุณหภูมิสูงหรือความกดอากาศต่ำอากาศจะขยายตัวและลอยตัวสูงขึ้น อากาศบริเวณที่อุณหภูมิเย็นกว่าหรือความกดอากาศสูงกว่าจะเข้ามาแทนที่ จำแนกตามสถานที่ได้แก่ ลมบกและลมทะเล ลมภูเขาและลมหุบเขา ตามทิศทางการเคลื่อนที่ได้แก่ ลมมรสุมและลมประจำถิ่น ลมทะเลเกิดตอนกลางวัน สาเหตุพื้นดินรับความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำ อากาศเหนือพื้นดินจึงมีอุณหภูมิสูงกว่าอากาศเหนือพื้นน้ำ หรืออากาศเหนือพื้นน้ำมีความกดอากาศสูงกว่าอากาศเหนือพื้นดิน เคลื่อนที่เข้าหาพื้นดิน ที่มีความกดอากาศต่ำกว่าหรือลมพัดจากทะเลเข้าหาฝั่ง ลมภูเขาเกิดเวลากลางคืน สาเหตุบริเวณสันเขาอยู่สูงกว่าหุบเขาอุณหภูมิต่ำกว่าหุบเขา อากาศบริเวณสันเขาซึ่งมีอุณหภูมิต่ำหรือความกดอากาศสูงกว่า เคลื่อนที่ลาดลงแทนที่อากาศบริเวณหุบเขา หรือลมพัดลงเขา ลมมรสุม ลมที่พัดเปลี่ยนทิศทางกับการเปลี่ยนฤดูกาล ฤดูร้อนจะพัดอยู่ทิศทางหนึ่ง และจะพัดตรงกันข้ามในฤดูหนาว